สวัสดีครับ ผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรยุทธนาทองท้วม อาจารย์ประจำคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ วันนี้ก็จะมาขอบรรยายในหัวข้อเรื่อง งานสถาปัตยกรรม สถาปัตยกรรมภายใน เครื่องมือและอุปกรณ์
Smart Lab Platform Lab ปลอดภัย อุ่นใจทุกชีวิต คิดถึงสิ่งแวดล้อม โดยการสนับสนุนจากสำนักงานการวิจัยแห่งชาติ
หัวข้อนี้ก็จะมีวัตถุประสงค์เพื่อที่จะชี้ประเด็น การตรวจสอบเพื่อความปลอดภัยในส่วนของห้องปฏิบัติการด้านสถาปัตยกรรม และเครื่องมืออุปกรณ์ให้สามารถทราบถึงความเสี่ยง และแผนการจัดการได้นะครับ หัวข้อหลักที่จะพูดถึงในหัวข้อนี้นะครับ ก็จะได้แก่สถาปัตยกรรมนะครับ สถาปัตยกรรมภายใน แล้วก็หัวข้ออุปกรณ์และเครื่องมือครับ เริ่มกันที่ในส่วนแรกนะครับสำหรับงานสถาปัตยกรรม หรือก็คือกายภาพของอาคารที่มีตัวชี้วัดสำคัญสำคัญดังนี้นะครับ สภาพภายในและภายนอกที่ไม่ก่อให้เกิดอันตรายนะครับ แยกส่วนพื้นที่ห้องปฏิบัติการออกจากพื้นที่อื่นๆ ขนาดพื้นที่และความสูงห้องปฏิบัติการที่เหมาะสม วัสดุที่ใช้เป็นพื้นผิวของพื้นห้อง ผนังเพดานที่เหมาะสมนะครับ ขนาดและจำนวนช่องเปิด ประตูและหน้าต่างนะครับ มีความเหมาะสม ประตูมีช่องสำหรับมองจากภายนอกได้ มีหน้าต่างเพื่อระบายอากาศ ปิดเปิดฉุกเฉินได้นะครับ การเดินภายในห้องควรมีระยะไม่น้อยกว่า หกสิบ เซนติเมตรนะครับ และสำหรับทางเดินทั่วไปในอาคารก็ไม่น้อยกว่า หนึ่งจุดห้า เมตรนะครับ ปราศจากสิ่งกีดขวางทางเดินและพื้นที่ติดกับโถงเข้าออกนะครับ เส้นทางเดินสู่ทางออกไม่ผ่านส่วนอันตราย ทางสู่ห้องปฏิบัติการแยกออกจากทางสาธารณะหลักนะครับ และในส่วนของข้อสุดท้ายนะครับ แสดงผังพื้น ตำแหน่งทางหนีไฟ และก็อุปกรณ์ฉุกเฉินนะครับ ในส่วนของความสูงของห้องนั้นนะครับ มีผลต่อความสูงของอุปกรณ์ภายในห้องด้วยเช่นกันนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ตู้ บี เอส ซี งานระบบท่อต่างๆ ที่มีขนาดใหญ่ซ้อนทับกันไปมานะครับ รวมถึงโคมไฟฟ้าแสงสว่าง ที่ต้องการระยะความสูงที่เหมาะสม โดยตามกฎหมายแล้วก็ไม่ควรที่จะต่ำกว่า สาม เมตร วัดจากพื้นถึงพื้นชั้นถัดไปนะครับ โดยมาตรฐานแล้วอาจใช้รูปแบบการจัดพื้นที่แบบโมดูล มาใช้เพื่อการจัดการให้มีระยะทางเดินที่เหมาะสมกับการใช้งาน ตามประเภทของห้องปฏิบัติการ ซึ่งได้คำนึงถึงสัดส่วนของร่างกาย การเคลื่อนไหวและก็ขนาดเฟอร์นิเจอร์ที่สำคัญสำคัญแล้วนะครับ ในส่วนของสถาปัตยกรรมภายในจะเน้นถึงขนาดตำแหน่งของเฟอร์นิเจอร์และอุปกรณ์ต่างๆนะครับ ได้แก่ ควบคุมการใช้เฟอร์นิเจอร์และอุปกรณ์ เครื่องมือและอุปกรณ์ถูกยึดหรือมีฐานที่มั่นคง ขนาดสัดส่วนเฟอร์นิเจอร์และอุปกรณ์มีความเหมาะสมนะครับ ระยะห่างระหว่างโต๊ะปฏิบัติการมีความเหมาะสม มีอ่างน้ำตั้งอยู่ในห้องปฏิบัติการ แล้วก็ครุภัณฑ์ต่างๆ อยู่ในสภาพที่ใช้งานได้ดี และมีการดูแลบำรุงรักษาอย่างสม่ำเสมอนะครับ โดยเราจะพิจารณาจากการจัดวางสิ่งต่างๆ ตามขนาดของร่างกายและการเคลื่อนไหวที่เหมาะสมตามความจำเป็นนะครับ ยกตัวอย่างเช่น การจัดการกับระยะเฟอร์นิเจอร์กับการนั่งนะครับ ให้มีระยะที่สามารถที่จะเคลื่อนไหวเข้าออกหรือว่าการเข้านั่งหรือว่าออกเดินที่ไม่ซ้อนทับกันทำให้เกิดความปลอดภัยในการที่จะใช้งานพร้อมๆกันได้นะครับ และในส่วนของเครื่องมือและอุปกรณ์ จะต้องมีการดูแลบำรุงรักษา ตรวจสภาพและใช้งานอย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้สามารถมั่นใจได้ว่าสามารถใช้งานได้ตามมาตรฐาน ได้ผลงานที่น่าเชื่อถือ และปลอดภัยต่อชีวิตของนักวิจัย โดยสรุป ส่วนสถาปัตยกรรมนี้จะคำนึงถึงขนาดสัดส่วนต่างๆ ที่จะทำให้นักวิจัยเคลื่อนไหว ใช้งานได้อย่างเหมาะสม ปลอดภัย และมีการตรวจสอบในเรื่องของการใช้เครื่องมือ อุปกรณ์ ให้สามารถใช้งานได้อย่างปกติ